สวัสดีค่ะ น้ำนะคะจากช่อง Tarot with Mindset ค่ะ วันนี้น้ำจะมาดูดวงชาวธาตุดินหรือผู้ที่เกิดราศีมังกรพฤษภกันย์ ประจำเดือนมกราคม 2024 นะ สิ่งที่จะนำเสนอในคลิปนี้เป็นการดูดวงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเนื้อหานี้ไม่ควรใช้เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจที่สำคัญจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะ เอาล่ะ เราไปที่ action ถัดไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาในหัวข้อเรื่องการงานของชาวธาตุดินหรือผู้ที่เกิดราศีมังกรพฤษภกันย์ จากที่นาสัมผัสหน้าไพ่ ในสภาพแวดล้อมการทำงาน ไพ่ปีศาจขึ้นมาเนี่ย มันมักจะหมายความว่าการทำงานของคุณค่อนข้างจะมีความกดดันค่อนข้างสูง แล้วเนื้องานมันจะเป็นลักษณะที่ไม่มีความแน่นอน หรือไม่สามารถเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางทางการเงินในบริษัท ซึ่งเหตุผลนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจในอนาคตของตนเอง ในหน้าที่การงาน ถ้าพูดในเรื่องของการทำงาน คุณต้องปรับตัวหรือพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด คุณอาจจะต้องทำงานอะไรที่สำคัญสำคัญ ซึ่งต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ไพ่ห้าไม้เท้าปรากฏขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่า ในงานที่คุณทำการแข่งขันสูงและคู่แข่งเยอะ ไพ่แนะนำให้คุณเนี่ย ระมัดระวังในการตัดสินใจหรือการกระทำที่มันรวดเร็ว เราจะเกิดผลเสียในงาน ในเรื่องของงานได้ค่ะ ไพ่สองไม้เท้า แนะนำให้คุณเนี่ย ปรึกษาคนรอบข้างให้เยอะๆ รับพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนการตัดสินใจที่จะลงทุนทำงานหรือโปรเจกต์อื่นๆ ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมจะมีความกดดัน มีการปรับตัวเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และต้องรับผิดชอบในงานสูง แต่คุณก็รู้สึกพอใจและมีความสุขจากงานที่ทำ อาจจะเป็นเพราะเจ้านายดี เพื่อนร่วมงานดี ไพ่สองดาบและไพ่เจ็ดถ้วยปรากฏขึ้นมาของชาวธาตุดิน มีแนวโน้มว่าคุณอาจกำลังพิจารณาในการที่จะพัฒนาตนเองไปอีกระดับหนึ่ง ทำงานให้เก่งขึ้น ประมาณนี้ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงของชาวธาตุดินหรือผู้ที่เกิดราศีมังกรพฤษภกันย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของน้ำด้วยนะ ตรงไม่ตรงฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ สวัสดีค่ะ